มากนะคุณ
คนละ200 200 2 4คน800ตายตาย
นี่เอามาข่าวแรกเลยอันนี้เป็นเรียกว่า โอ้ย
อ่ะข่าวแรกนะฮะเป็นข่าวของซุปตาของเรานะครับพี่เบิร์ดธงชัยนั่นเองนะฮะหลังจากที่แฟนๆเรียกร้องให้เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง
ยอด งาน
Instagram อะไรอย่างนี้ เตรียมกด follow ได้เลยฮะเพราะป๋าเบิร์ดบอกแล้วนะครับว่าเร็วๆนี้จะเล่น Instagram แล้วคุณขอคุยกับผู้ใหญ่นิดนึง แจ้งออกไปแล้วถ้าใช้ชื่อว่า bird_ธงชัยนะฮะกลัวมากไม่รู้พี่เบิร์ดเนี่ยจะว่ายังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
ที่เห็นบ่อยๆก็จะเป็น IG ของแฟนเนี่ยทำขึ้นมาพี่เบิร์ดเองนั่นแหละ
ใช่แล้ว
ส่วนความแรงของละครเรื่องคนกิโมโนเนี่ยยังไม่ทันสางก็มีละครเรื่องใหม่มาให้พี่เบิร์ดได้ จะลองเล่นกันแล้วนะก็ต้องติดตามกันดูว่า
ค่ะ
ละครเรื่องใหม่ของพี่เบิร์ดเองเนี่ยจะ รับบทเป็นอะไรจะเรียบร้อยอีกหรือเปล่า
เรียบร้อยหรือเปล่าอยากเห็นพี่เบิร์ดแบบขี้เล่นขี้เล่นเนาะ
ส่วนคอนเสิร์ตครับพี่เบิร์ด เมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตแล้วมีซิงเกิลใหม่เพลงใหม่ๆให้ฟังบ้าง อยากเห็นพี่เบิร์ดเต้นอีกนะครับผม ชอบมากและจะต้องรอดูติดตาม MV
คิดกันอยู่ครับก็ขอให้ละครนี้จบไปก่อนนะครับแล้วก็มันจะต้องมีอัลบั้มใหม่มีคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มแล้วก็ถึงจะมีละคร
คือปีนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เป็น
ก็จะมีคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มมี ก็วัยเราคงต้อง dance กี่ร้อยปี
ละคร
ก็คงจะต้องมีการเลือกนะครับแล้วแต่ส่วนมากแล้ว ผู้ใหญ่จะเลือกให้พี่หน่องเลือกนะครับพี่หน่องเลือกมาให้พี่เล็กดูมาให้คุณไก่หรือทุกคนนะครับ ที่เบิร์ดจะไปเล่น เล่นด้วยครับเล่นตลอดเลยครับแต่ว่าไม่ได้เปิดเป็นทางการเท่านั้นเองมันเป็นไลน์ของพี่เบิร์ดมีทางการใช่ไหมครับแต่ไอจีไม่กล้าเปิดครับเดี๋ยวภาพของตัวเองมันออกไปเยอะเพราะว่าไม่เคยถ่ายภาพปกตินะครับโป๊เท่านั้นเลย <laughs> จัดหนักตลอดเวลาครับ ถ้าเปิดวันหนึ่งก็จะได้ถึง5 ล้านไหมล่ะ ขอไปลองเดี๋ยววันไหนโผล่พรวดออกไปแล้วก็อย่าลืมนะ5 ล้านคนวันแรก ถ้าไม่ถึงปิด
เรียกว่าให้รอเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่
คุณคะก่อนหน้านี้มันมีแบบไอจีปลอมๆของพี่เบิร์ดขึ้นมาเต็มเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็พวกเราก็จะรู้กันเองว่าอันนี้ปลอม ก็พูดกันดีๆอย่าไปว่าเขามากเพราะเขาก็รักเราเขาไม่ได้ทำแล้วทำให้เราเสียหายก็ไม่เป็นไรหรอกครับโกรธคนยาก
ถ้าผมเป็นพี่เบิร์ดอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ
ค่ะ
ผมจะไม่เล่นอินสตาแกรม
ทำไมอ่ะ
ผมจะไม่รู้ว่ามันมีดาบสองคมนะจริงๆแล้วอะอย่างพี่เบิร์ดจริงๆควรอยู่แบบ ระดับสูงไปเลยดีกว่า
อ่า
นะบางทีอินสตาแกรมมันรับรู้ทันทีไง
ไม่หรอกแล้วมันจะมี
มันจะมีทั้งกระแสดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่อย พี่เบิร์ดต้องมารับรู้อะไรที่แบบ
เออแล้วมันจะมีคนนักเลงคีย์บอร์ดเยอะไงที่ยังไม่รู้จักมารยาทของการพิมพ์
เยอะมาก ใช่ถ้ามารยาทไม่ดีก็ฟ้องเลยนะ
เนาะ อ่ะ อืม
จริง
อืม
ในอินสตาแกรมผมไม่มีเลยนะ
บล็อกพอไหมบล็อกบล็อกพอเนาะบล็อกแล้วก็ตัด
แค่ร้านค้าที่ไม่ให้
เออ
แต่ก็บางร้านก็ให้
โอเค ล่าสุดพี่บอยก็บอกว่าตั้งใจแล้วจะบล็อกไม่กี่คน
ครับ
บล็อกพี่หอมกับมิ้นนี่แหละ
ใช่ครับผม
รู้ไว้ก่อน
ชอบบล็อกอยู่แล้ว
คุณผู้ชมเอาข่าวต่อไปเลยดีกว่า
เน้นๆบล็อกเลยครับ
ข่าวต่อไปนะคะมาที่หนุ่มคนนี้เป็นหนุ่มไทยหน้าเข้มสเปคสาวไทยเลยสำหรับหนุ่มกันนภัทรนี่ตอนนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยสาวๆแอบแช่งให้โสดนะคุณผู้ชมล่าสุดนี้ confirm แล้วนะว่าโสดค่ะหลังจากมีข่าวออกมานะคะโบกมือบ๊ายบายสาวคนสนิทอย่างน้องที่สาไว้ที่สาไปแล้ว
ครับ
แถมในงานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่ก็ไปร่วมงานเดียวกันด้วยนี่ห่างกันแค่คืบนะคุณแต่บอกว่าไม่เห็นกันค่ะแล้วที่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าเจอกันทักกันได้คืออะไรแบบนี้มีคุยกันหลังงานนี้หรือเปล่าต้องถามหน่อยแล้วก็นี่ค่ะนักข่าวเรา
เราก็อย่าไปยุ่งเรื่องเขา
นักข่าว
อ๋อ
ช่างสังเกตมากบอกว่าการอยู่ๆผอมไปแบบนี้เนี่ยตอมใจเปล่าเฮิร์ตหรือไงยังไง แต่หรือว่าเอ๊ะอีกอันนึงต้องถามเพราะว่าช่วงซัมเมอร์เอ๊ะเขาเตรียมฟิตหุ่นหรือเปล่าจะโชว์อะไรหรือเปล่ายังไงต้องถามกันนิดนึง พี่บอยช่วงนี้ก็ผอมลงผอมลง
เดี๋ยวเอาเรื่องกันก่อนไม่ต้อง
ดูแลตัวเองกล้ามนมไม่ใหญ่
วกกลับมา
เกิดอะไรขึ้นเข้าฟิตเนสบ่อยครับช่วงนี้ก็กำลังดูแลร่างกายตัวเองอยู่นะครับเพราะว่าก็มีหนังสือติดต่อมาเหมือนกันนะครับก็เลยเข้าฟิตเนสบ่อยมากก็อาทิตย์ละประมาณ 4-5 ครั้งครับก็จะมีเทรนเนอร์ดูแลเรื่องของการ โภชนาการด้วยแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายด้วยครับ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ มาแล้วนะฮะตอนนี้ก็เริ่มมาบ้างแล้วนะครับผมก็พอเราเห็นผลก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบ
ถ้าใครอยากได้ก้น firm
อยากรักษาร่างกายนี้เอาไว้ครับมันก็ดีกับสุขภาพด้วย
แล้วก็ต้นขามันจะช่วยสลายเซลลูไลท์
ก็ต้องรอดูความพร้อมว่าเราจะได้ขนาดไหนครับผมถ้าพร้อมมากก็โชว์มากอะไรอย่างนี้
เซลลูไลท์เพียบเลย เท่าที่เห็นเนี่ย
ประมาณเดือนสองเดือนครับเดือนสองเดือน ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับผม
มืดมากอะ นี่บวกสองแล้วนะดันขึ้นมาสอง
ผมไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยวหลายคนคิดว่าผมผอมเพราะว่าแบบเกี่ยวกับหัวใจหรือเปล่าความรักหรือเปล่า
stop แล้วนะ เป็นไร
มันก็มีบ้างแรกๆครับแรกๆถามว่า มันก็เหงานะแต่ว่าเรื่องของการผอมเนี่ยไม่เกี่ยวเลยเราก็เข้าดูแลตัวเองมากขึ้นออกจอทีวีเนี่ยมันดูดีขึ้นก็เลยรู้สึกว่าอยากจะรักษาร่างกายตรงนี้เอาไว้ ครับผมจริงๆผมก็เห็นเขานะผมก็ยิ้มให้เขาข้างๆเขาก็สัมภาษณ์อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เจอกันแบบจังๆอะไรเงี้ย ยังไม่ได้คุยเลยครับยังไม่ได้คุยเลยครับ อ๋อ ครับ
ไม่ได้คิดอะไรก็คุยกันได้แต่ ถ้าคุยก่อนก็คุยกันได้
ครับมันก็เหมือนกันครับเหมือนกันจริงๆผมก็ปกติก็เป็นเพื่อนเขาปกติเหมือนเดิมคุยกันได้
ที่เขาบอกเป็นแฟนกันไม่รู้จัก
อ่ะผ่านเรื่องของคุณกันไปก็มาอีกที่หนึ่งคู่นะฮะกับ
สาวเสืออะไรไม่รู้
วันนี้เราดูรีบๆเนาะ
เรื่องความรัก นะฮะสำหรับคู่ของคุณเจษคุณพัดเองนะครับกับยิปซี นะล่าสุดก็เพิ่งจะเห็นว่ามีทริปไปสวีทหวานกันที่พังงานะ เห็นอัพรูปลงอินสตาแกรมบ่อยๆแฟนๆก็กดไลค์กันไป เมื่อวานเราไปเจอคุณเจตฮะพอดีก็ต้องไปถามถึงเรื่องความสัมพันธ์หน่อยว่าสวีทกันขนาดนี้เนี่ยเป็นแฟนกันหรือยัง หรือจะเลียนแบบคู่ของนี่เขาเขียนนะไม่ใช่พี่เขียน หรือจะเลียนแบบคู่ของหมากคิม ไม่ใช่แฟนแต่เป็นคนรู้ใจอะไรอย่างนี้ อีกเรื่องก่อนหน้านี้ก็มีกระแสบอกว่ายิปซีเนี่ยไปเล่นละครคนไหนก็ต้องมีจูบจริงตลอด ล่าสุดก็เล่นกับ โย่งอาร์มแชร์นะเคลียร์ขาดดาวนะ ก็ต้องมี love scene อีก คุณเจตหึงบ้างไหมก็ต้องไปถามกันนะครับ น้องยิปซีนี่ก็โดนกระแสเน็ตเหมือนกันนะ
จริง ถูกจริงเหรอคุณ
จริงดิดีงาม
ทำไมเราไม่เคยได้เล่นอย่างนี้บ้างเลยอ่ะ
ดีงามพี่ถูกตบจริงจูบหลอกตลอด
<laughs> ไม่หึงไม่ห่วงไม่ห่วงไม่มีครับ เป็น งาน
Love scene นี้เล่นเหมือนคู่กับเจดได้ปะ
อะไรนะ
love scene ฉาก love scene เล่นเหมือนคู่กับเจดได้ปะ
อ๋อเขาเล่นไปก่อนผมอีกที่ตอนมีข่าวกับพี่โย่งใช่ก็จริงๆซีนนั้นผมอยู่ด้วยนะ ก็มันเป็นเรื่องของการแสดงคือผมรู้ว่าเขาแบบตั้งใจและจริงจังกับมัน ก็เลยไม่มีปัญหากับการที่เขาจะมีอะไรในการทำงานแบบนั้นครับผม ครับ อ๋อยิงตรงๆเลย <laughs> ครับสนุกดีครับพี่ เป็นเขาหลักครับ เลยพังงาไปนิดนึงครับผม สวีทไหมเหรอครับ โอ้ ก็ดีครับ คือมันสวยดีในวิวอะไรเงี้ยเราไม่เคยไปที่ที่มันสวยขนาดนี้ครับ รูปมันหวานมากเหรอ คุณได้ชิมในรูป <laughs> แหง <laughs> ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเนาะคือส่วนตัวผมมันคือเราก็แค่อยากไปถ่ายรูปสวยๆแหละครับ
กองทัพเป็นอะไร
เหมือนเดิมครับ ไม่อยากจำกัด ครับผมก็เป็นคนที่คุยกันเรื่อยๆผมไม่อยากใช้คำว่าแฟนมันก็เหมือนเดิมที่ผมตอบไป คนรู้ใจรู้เยอะเลยครับ งานคู่กันเหรอครับ ได้ยินมาว่าน่าจะยังครับ เพราะว่าด้วยการที่มันติดกันมากๆเนี่ยมันทำให้ในเรื่องของ acting มันจะชินกันไปด้วย มันเลยทำให้แบบบางทีคนดูเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เอ้ยทำไมง่ายจังจะดึงจะจับอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพักผ่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอเอ็ม
เขารออยู่แล้ว
เก็บ
ไปเลย
ไปเลย ไปดิ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย